5 นาที สวัสดีครับ ผู้ชม200 คน แชทผมมันไม่ขึ้นสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับพอดี เราจะกลับมารื้อฟื้นวิชา ก็เลย เนี่ย โอ้สวัสดีครับป้าชนาขอบคุณมากครับ <laughs> กลับมา ลองมาทำ YouTube กับอย่างเก่านี้แหละพอดีก็ว่างๆ ก็เลยลองไลฟ์สดเห็นพี่ๆป้าๆเขาไลฟ์สดกันหลายคนผมก็เลยลองดู ไม่รู้มันได้ยังไงไม่รู้อันเนี้ย ชั่วโมงมันเหมือนไอ้พวก StreamYard หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองแก้เขินไป 2-3 ครั้งแล้ว เลยลองเอาไมค์ดูเพื่อเรียกอะไรอ่ะ ขจัดความเก้อเขินออกไป ใช่ครับหายไปนาน2 ปี2 ปีกว่าหรือ2 ปีเนี่ยเกือบๆนั้นแหละ พอดีช่วงนั้นจังหวะมันยุ่งๆครับป้ามัน มีเรื่องลูกเข้ามาลูกมันเรียน มหาลัยต้อง เร่งทำงานเยอะ แต่ก็กลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาวิ่งเข้ากรุงเทพวิ่งไปต่างจังหวัด กว่าจะถึงบ้านก็4-5 ทุ่มเช้ามืดตี 5ก็ต้องออก แต่ช่วงนี้ก็เบาๆหน่อยครับจบแล้ว อู้น่าจะ3 ปีเนาะ เพราะผมทำตั้งแต่ ลูกมันเข้าปีหนึ่ง แต่ตอนนี้จบปี 4ไปแล้ว จบเมื่อเมษาที่ผ่านมา โอ้หลายปีเหมือนกัน ก็เห็น นี่แหละพี่ๆป้าๆคนนู้นคนนี้ขึ้น ไปเล่นนู่นเล่นนี่ดู มันไม่เหมือน YouTube ผมว่า YouTube เงื่อนไขมันน้อยกว่า ไอทีเขาก็ ต้องขายของ สวัสดีครับน้องเนอ <laughs> วันนี้วันหยุดนี่2 วัน ใช่ไหม ว่าจะโทรไปหาเหมือนกันแหละว่าจะลองชวนขึ้น stream ดู ป้าคณาก็สวัสดีในเนอ เหลือซีผมอีกคนหนึ่งเนี่ย อะไรแก๊งสามชาผมเนี่ย ใครอ่ะคุณสมเกียรติ กัลยาแฟมิลี่ พักนี้ เห็นไปขายของนะขายอะไร ไอ้พวกน้ำชาไข่มุกน้ำปั้นอะไรพวกนั้นนะขายดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาออกจากงานหรือยังเห็นแล้ว มาลูกเขาแฟนเขามาขายอยู่ ป้าชนาเป็นไงมั่งตอนเนี้ย ได้กี่เหรียญแล้วเดือนหนึ่ง ครับสมเกียรติขายของอยู่ ก็มี ก็คุยกันบ้างไม่ได้รบกวนเขาคุยกันทุกวันหรอกประมาณสักเดือน2 เดือนก็โทรไปคุยกันทีหนึ่ง พี่สี พี่สีนี่แวะไปหาเขาเรื่อยถ้าจังหวะมันว่างแล้วเด้งขึ้นมานะ จะแวะไปหาอยู่พี่สีอะ สมเกียรติทำลายเอ้ยเนอร์ทำไรวันเนี้ย <laughs> ไปนะอย่าถามเหรียญ ตกลงป้าผ่านยัง ป้าชนะผ่านแล้วยัง ของผมนะมันเคยชั่วโมงมันขึ้นมาอีตอนนี้ว่าทำจริงจังๆช่วงนั้นนะชั่วโมงมันขึ้นมา3,500มันเหลือแค่500ชั่วโมงมันก็จะผ่านอยู่แล้ว ผมก็เลยหยุดไปไม่นั่งนึกว่าแต่ถ้าอดทนอีกหน่อยนะมันก็จะผ่านแล้วแหละ เสียดายต้องมาเริ่มใหม่โดน งูกินห่างไปเหลือ700กว่าชั่วโมง ผมก็ลองหยุดนิ่งๆดูเลยหยุดยาวๆเลยเป็นปีเลย ก็ต่ำสุดอยู่ที่750เขาหยุดให้แค่นั้นแล้วเขาก็ไม่กินต่อ แล้วพอเริ่มมาทำคลิปเร็วทำ ทำช็อต แล้วก็มาอะไรเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ออกไปชนะผ่านแล้ว ดีครับดีครับ ได้เงิน2 ครั้ง มันต้อง จริงๆอะป้าต้องพยายามหาคอนเทนต์นะ ไอ้อย่างคนที่เขาบอกว่า ลงคลิปอะไรก็ได้รักษาช่องใช่ ลงไปก็ได้แต่ว่าบางครั้งเราต้องหาอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆแล้วก็คนสนใจอ่ะ ไม่ต้องเอาถึงว่ามีสาระหรือมีความรู้มากนะว่ามองดูแล้ว หรือไปเห็นอุบัติเหตุนะเราก็ถ่าย คนมันอยากรู้ไงว่าใครเป็นยังไงมั่งอะไรมั่ง หรือเวลาเขาตกปลา หรือคนเขาด่ากันเราก็แอบไปถ่ายอย่างเงี้ยมันก็ได้นะป้านะ <laughs> มันจะเป็นคลิปปังนะ เราจะได้พวกยอดอะไรพวกนั้นนะ นี่ผมไม่ที่ผมไม่อยากลงเพราะอะไรมันไม่มีคลิปอะไรที่แบบ มันจะชวนให้คนสนใจแล้วคนมาดูอะ แต่ไลฟ์สดเนี่ยเราไลฟ์เองถึงไม่มีคนดูแต่เราก็ได้ชั่วโมง ใช่ไหม นี่ยังคุยกับเนอร์อยู่เรื่อยโทรคุยกันนะ รักษาช่องไว้ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อมันปัง อ๋อทำได้แต่ผิดกฎ แค่ลองดูป้าดูป้าผ่านแล้วนี่ก็รอเวลาทำตังอย่างเดียว ผมก็จะลองดันดูอีกหน่อยนึง ใจถึงพึ่งได้นะถ้าใจถึงดัน หาเวลาดันเยอะๆอดหลับอดนอนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ผ่าน ถ้าผิดกฎก็ต้องลบ มันมีป้ามันมีไอ้นี่นะ ผมเคยทำไปอยู่เป็นคลิปประมาณ3 นาทีเนี่ย มัน คลิปเราถ่ายดิบ แล้วเราเอากล้องเนี่ยไม่ใช้แอปนะเอากล้องเราเองเนี่ยตัดแต่ว่าในกล้องน่ะมันมีเป็นดนตรีบรรเลงอ่ะ ผมก็ลองเอาใส่ไป เขาแจ้งมาว่าผิด ขึ้นตัวแดงอ่ะ เข้าไปดูมันบอกเลยว่า ลิขสิทธิ์เพลงผิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ คือเราไม่ใช้ของเขาใช่ไหม มันเลยผิด จะเอาตังค์เขาเอายากอีกทีนะ ไอ้เนอร์สบายดีนะ ยอดดู300คน เจ๋วมาก โหถือว่าดีใจเลยนะ <laughs> อ๋อถ้าตัวแดงลบทิ้งเลยใช่ แต่ผมยังไม่ได้ลบเลยนะที่ผมทำไปนะ สบายครับวันนี้ทำงานมาเนอะ เดี๋ยวเย็นนี้นัดกับหลานไว้นะหลานมันก็ทำ YouTube แต่ว่าคนติดตามมันเพิ่งจะ7-8 คนเองมั้ง ว่าเย็นเนี้ยว่าจะไปทำคลิปตกปลากดเหลือง อ๋อถ้าเหลืองแก้ได้ครับป้าครับ เนี่ยเย็นเนี้ยว่าจะลองไป ทำคลิปตอนคืนตอนเย็นช่วงคืนเนี่ยไปตกปลาตอนคืนตกปลากดเหลือง เอาอะไรก็ได้ลงไปก่อน เดี๋ยวว่างๆเย็นๆเนี่ยโทรไปคุยเนอะ เอาแค่นี้นะเดี๋ยวผมทำงานก่อนป้าชนาน้องเนอะ เดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวเย็นเขามาเอา ขอบคุณมากครับขอบคุณป้าชนามากครับ เดี๋ยวว่างๆไปเที่ยวหานะป้า ขออนุญาตลงเลยนะครับ ก็ดีนะมันก็เพลินๆด้วย <laughs> ได้กินน้ำชาด้วย ครับผมป้าขอบคุณมากครับ โอเคครับขออนุญาตลงนะครับเดี๋ยวทำงานก่อน